ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเช้าวันเสาร์ที่ 24 ตุลา 2563 ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 7:18 น.ก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยครับก็มาตอบคำถามเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงวัว สำหรับคนที่ทำงานด้วยอยากจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมจากการเลี้ยงวัวที่ถามมาว่ามันใช้เวลาเยอะไหมใน1วัน มันเหนื่อยไหม กับการเลี้ยงวัว สำหรับคำถามที่ถามว่ามันเหนื่อยไหมผมคงตอบได้เลยนะครับแบบสั้นๆเลยว่ามันไม่เหนื่อยนะถ้าใจรัก ถ้าท่านเลี้ยงแล้วท่านอยาก ได้แต่กำไรคือคิดถึงแต่กำไรโดยที่ใจท่านไม่ได้รักมันก็เหนื่อยนะครับที่จริงมันไม่ได้เหนื่อยกายนะครับมันเหนื่อยใจ เพื่อนๆพอจะคิดออกไหม คืออยากเลี้ยงเพราะว่า มองถึงกำไรมันกำไรดีแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น <laughs> แล้วแต่จะจินตนาการไปเนาะแต่ละคน <laughs> ก็เลยอยากเลี้ยงแต่ใจท่านนะไม่ได้รักเลยไม่ได้ชอบในการเลี้ยงวัวแล้วไม่ได้อยากมาทำแบบนี้เลยคือมันกลายเป็นว่ามันไม่เหมาะกับเรา ร่างกายเรามันไม่เหนื่อยหรอกแต่ใจเราเหนื่อย ประมาณนั้นเหมือนเราต้องมาทำอะไรกับสิ่งที่เราไม่ชอบแบบเนี้ย สำหรับ คำว่าเหนื่อยนะที่จริงมันไม่ได้เหนื่อยนะ <laughs> ถ้าอยากทำนะเหมือนผมทำดูผมก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายกับการเลี้ยง อันนี้อ้างอิงจากน้องชายผมเอง น้องชายผมเขารับเหมาก่อสร้างผมก็เคยถามว่าเอ้ยทำไมไม่ไปหางานอื่นที่มันสบายกว่านี้ทำเพราะว่าไม่ชอบอยากทำแบบเนี้ยมันมีความสุข มันเหนื่อยแต่มันมีความสุขมันก็กลายเป็นว่ามันไม่เหนื่อยไปแบบนั้น อ้าวไหลยาวแล้ว <laughs> สำหรับคำถามเดียว ก็ รวบรัดเลยดีกว่าเนาะ สำหรับการเลี้ยงของผมก็จะมี10นาที10นาทีในช่วงเช้าขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ไปกลับรถยนต์ก็เวลาเท่ากันนั่นแหละ <laughs> ไปกลับ หมดไปประมาณ10นาทีในช่วงเช้าแล้วก็ ปล่อยวัวไปทางนู้นก็วัวเขาจะเดินไปเองเดินไปทางนี้ เดินอ้อมไป เขาจะเดินไปเองเขารู้ที่ทำมาหากินของเขาก็จะเป็นแปลงทางนู้นพื้นที่ประมาณ1ไร่อันนี้ใครอยากจะเลี้ยงสัก3ตัวอ้างอิงจากของผมไปได้เลยคือทำได้แน่นอนสำหรับวิธีนี้ อยู่ทางนู้น ผมเคยพาเพื่อนๆไปดูอยู่น่าจะ 2-3 รอบแล้วแหละ 2-3 คลิปแล้วถ้าปีที่แล้วจะมีหลายคลิปเลยย้อนไปดูคลิปทำนาผมปีที่แล้วทำนาเกี่ยวหญ้าครับ <laughs> พันธุ์ข้าวนี้ไม่เจอมีแต่หญ้าปีนี้ผมโมโหผมเลยไม่ทำเอาไว้เป็น สนามแทะเล็มหญ้าของวัวไปเป็นสนามหญ้าของวัวไปเลย พื้นที่อยู่ที่1ไร่วัว3ตัวสบายๆสำหรับ วิธีการเลี้ยงของผมก็คือทำไงให้หญ้ามันเกิดเร็ว ก็คือเราจะมีปุ๋ยเอาไปดูอันนี้เลยดีกว่าดูไซส์วัวด้วยว่าการเลี้ยงแบบเนี้ย มันผอมไหม สำหรับการเลี้ยงแบบผมก็คือเป็นแบบบ้านๆแบบโบราณคือใช้การผูกเอาลองดูครับตัวนี้ผอมไหม ก็ จะปล่อยไปทางนู้น ก็รวมไปตอนเช้าผมหมดไป20นาทีแล้วเนาะขับรถไปกลับแล้วก็เอาวัวไปผูก สำหรับการผูกของผมอะเชือกตัวเนี้ย จะยาวอยู่แค่5เมตรเพื่อที่จะให้วัวมันกินสะอาดเพราะอะไรต้องผูกสั้นถ้าผมผูกยาวปุ๊บเหมือนผมเอามาแรกๆอะวัวมันกินไม่สะอาดมันกลายเป็นเดินเหยียบหญ้าครับผมก็เลยผูกสั้นๆให้มันกินให้สะอาดแล้วเวลาผมหว่านปุ๋ยเคมีเข้าไปอะ มันจะเกิดค่อนข้างเร็ว ถ้าแบบ วัวมันกินหญ้าสะอาด ก็คือไม่ได้อวยว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีนะเพราะว่าผมก็ใช้ ก็ผมจะเอาปุ๋ยเคมีไปหว่านทุกเย็นหลังจากผมปล่อยวัวเข้ามาวัว ตอนเย็นก็เลิกงานมาใช่ไหมผมไปปล่อยวัวก็ ที่จริงวัวมันเดินมาเองมันนับเป็นเวลาไม่ได้ผมตีให้ไป10นาทีไปเขาก็จะเดินมาเข้าคอกเอง สำหรับปุ๋ยที่ใช้อันนี้ผมใช้มา4เดือนแล้วมั้ง <laughs> คือหวานทุกวันครับ4เดือนแต่ไม่ได้หวานในปริมาณเยอะเพราะว่าพื้นที่5เมตรเพื่อนๆลองคิดดูเป็นวงกลมแบบเนี้ย5เมตร มันไม่ได้เยอะเลย มันก็เลยใช้ปุ๋ยปริมาณที่ไม่เยอะ ก็หลังจากหว่านปุ๋ยเสร็จใช่ไหมผมก็จะมีสปริงเกอร์ มีสปริงเกอร์เอาไปตั้งใช้ไดโวของเคนโตเป็นตัวดันไป ก็ไม่ได้มาตอบคำถาม เรื่องของไดโวเคนโตก็ตอบไว้ในคลิปนี้เลย ดันระยะ100เมตรคือผมจะดันจาก บ่อฝั่งนี้วิ่งยาวไปนู่นเลยประมาณ100เมตร100กว่าเมตรเลยแหละ ถ้ารวมสุดนา ก็ดันได้สบายๆดันสปริงเกอร์3ตัวแต่ท่านที่อยากจะซื้อไปใช้ผมไม่แนะนำผมแนะนำให้ไปใช้ brushless เพราะว่าตัวเคนโต้มันเป็นแปลงฐานและปัญหามันค่อนข้างวุ่นวายมากครับ มันไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบงาน DIY หรือว่างานซ่อมเนี่ยมันไม่เหมาะแน่นอนไปใช้เป็น brushless ดีกว่าครับดันยาวๆหรือว่าเป็นปั๊มชักก็ได้ครับ ซ่อมง่ายซ่อมถูก ก็แค่นี้ ใน1วันนะปล่อยวัวมา10นาทีก็จะมี ลืมของหญ้าเนเปียที่จริงผมไปตัดหญ้าเนเปียให้ก่อนปล่อยวัวเข้ามานะ <laughs> คือผมจะตัดหญ้าเนเปียมันจะมีแปลงทางโน้นสุดที่ผมเคยพาเพื่อนๆไปดูแล้วประมาณ3งาน พูดแบบเราๆอะนะที่จริงมัน2งานกว่า <laughs> พูดให้มันดูเยอะเฉยๆประมาณ3งานผมจะตัดเอามาให้วัว ก็ไม่ทุกวันนะ อาทิตย์หนึ่งเฉลี่ยไปประมาณ4วัน3วันที่จริงมันอ้างอิงไม่ได้มันอ้างอิงที่ความขยันของผมว่ามันไหนผมเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยผมก็ตัดให้ ใช้เวลาประมาณ10นาที20นาทีตีไปสัก20นาที ในการ ตัดหญ้าเนเปีย ถ้าวันไหนผมขี้เกียจ ก็จะเป็นฟางผมจะไว้ฟางให้เลยก็ลบ20นาทีออกอันนี้ก็ แล้วแต่วันนะวันไหนเหนื่อยแบบขี้เกียจอย่างเนี้ยไม่อยากตัดผมก็จะให้เป็นฟางเอา แล้วก็ ในเปียผมอะที่ตัดมาผมจะไม่ได้แบบยังไงอะไม่ได้เข้าเครื่องสับนะครับผมเอามาให้เลยผมจะไม่ไว้ให้ต้นมันโตมาก คือแบบ ต้นมันยังเขียวๆอยู่อะมันยังไม่มีการออกรากออกอะไรอะ ผมก็จะตัดเอามาให้แล้ว เนื่องจากผมไม่มีเครื่องบดก็เลยต้องทำแบบนี้ ก็มาดูตัวของวัวกันครับ มาดูฝั่งนี้น่าจะชัดกว่า ว่ามันผอมไหมสำหรับการเลี้ยงแบบผมก็คือ รวมๆไปก็ตอนเช้า20นาทีใช่ไหมตอน นี้เย็น ตัดหญ้า20นาทีตัดหญ้าเนเปียถ้าไม่ได้ตัดก็ไม่คิดเวลาตรงนี้ผมก็จะคิดรวมเลยหมดไป40นาที ในตอนเช้ากับตอนตัดหญ้าแล้วก็อีก10นาทีตอนเอาวัวเข้าคอกปล่อยวัวมาที่จริงวัวมันก็เดินมาเองนั่นแหละ แล้วก็อีก10นาทีขับรถมาตอนเย็นสรุปก็คือ1ชั่วโมง ใน1วัน คือใช้เวลา1ชั่วโมงในการเลี้ยงดูวัวก็ลองดูครับผอมไหมอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ถือว่าผอมนะขนาดเขียงยังตีให้ 30,000 เลยนะผมซื้อมา 30,000 นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เขียงตีให้ 27,000 ผมซื้อมาตอนนั้นน่าจะ 19,000 หรือ 20,000 ผมไม่แน่ใจผมเลี้ยงมาประมาณ4เดือนแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ ที่จริงราคามันควรที่จะโดนทุบใช่ไหมแต่มันไม่โดนทุบก็แสดงว่าวัวเขาไม่ได้ผอมตัวนี้ผมซื้อมา 30,000 แทนที่จะโดนเขียงทุบลงแต่ก็ไม่โดนทุบนะครับ คือได้ราคาต้นทุน แสดงว่าวัวมันไม่ได้ผอม ส่วนตัวนี้ผมเพิ่งเอามา ก็ มันยังไงอ่ะ อธิบายไม่ถูกครับ <laughs> ผ่าน <laughs> คือเพิ่งเลี้ยงยังได้ ยังไงอ่ะยังไม่ถึงอาทิตย์เลยอันนี้ตัวน้อยที่ผมเอามาลองขุนดู ผมซื้อมา 19,000 ซื้อมา 19,000 ก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้ผมไม่ได้อะไรมากมายแต่ละตัวก็ลองดูเป็นแนวทางครับ คือใช้เวลาประมาณวันละ1ชั่วโมงในการเลี้ยงดู ไม่ได้เยอะแยะมากมาย ก็เลี้ยงแบบสบายๆไป อันนี้ถ้าใจรักนะครับก็เหมือนที่บอกใจรักทำแล้วมีความสุขมันก็ไม่เหนื่อย ก็สำหรับการเลี้ยงวัวในแปลงหญ้า1ไร่วัว4ตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ผมก็เพิ่งเอามาตัวนี้มาก็ มันโดนฝนมันยังปล่อยลงไปไม่ได้เนี่ยลองดูครับข้างๆน้ำหลากมาจากไหนก็ไม่รู้อะ คือน้ำมันแฉะอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ลึกแต่มันแฉะ แล้ววัวเขาไม่ชอบลงน้ำแฉะประมาณนั้นเวลาให้เขาเดินลงไปเนี่ยคือผมจะปล่อยไปทางนู้น มันไม่ลงมันจะอยู่ในคอกผมก็เลยให้มันอยู่ในคอกแล้วก็ ให้เป็นฟางเอาให้เป็นฟาง แล้วก็ตัดเนเปียมาให้เย็นๆในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่ปกติเพราะว่าน้ำหลากเข้ามา ฟางผมหมดไปวันละ2ก้อนอ่ะถ้าใครให้ฟางเป็นหลักเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ขาดทุนแน่นอน4ตัวหมดฟาง2ก้อน เท่ากับเดือนหนึ่งเราหมดไปประมาณ 2,000 2,000 นิดๆใช่ไหม คูณ 30 70 ก้อนละ 35 70คูณ 30 2,000 นิดๆก็บันเทิงอยู่นะครับ <laughs> มีสะดุ้งแน่นอน เวลาท่านขายไปท่านก็ต้องมาหักลบกับตรงนี้ด้วย ราคาน่าจะ เหมือนขายได้แพงแต่เงินอ่ะมันไม่ได้เยอะแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องไปซื้อฟางเขากันเน้นให้ฟางก็ต้องมีต้นทุนฟางเป็นของตัวเองหรือว่า ช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวเนี่ยท่านไปขอซื้อฟางเขาแล้วก็อัดเองแบบนั้นน่าจะโอเคกว่านะครับสำหรับการให้ฟางเป็น หลัก ส่วนผมไม่ได้ให้ฟางเป็นหลักนะครับให้หญ้าเป็นหลัก ฟางก็เป็นส่วนผสมเล็กๆน้อยๆเพื่อ ช่วยในการขับถ่ายของเขาแบบเนี้ยบางทีก็ ให้แต่หญ้าไปปุ๊บเหมือนมัน ยังไงอะ ขับถ่ายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันต้องมีฟางไปผสมก็เหมือนที่ผมบอก ใน1อาทิตย์ก็จะเป็นเนเปีย ประมาณ4วัน5วันแบบเนี้ยอีก2วันก็คงจะต้องเป็นฟางเพื่อที่จะช่วยในเรื่องระบบการขับถ่ายของเขาแบบเนี้ย อย่าให้มันมีปัญหามาก็บันเทิงอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับพูดยาวแล้วคลิปนี้ผมกะแต่มาพูดแค่5นาทีเอง ก็ไหลยาวเลยก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบครับ